ครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูจะไล่ไปตั้งแต่ 2H 4S 4L Diff Lock แล้วก็ 4L นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในมุมของลูกค้าเราหลายคนจะเชื่อว่า Diff Lock นี่คือสุดยอดแห่งระบบสำหรับออฟโรดแล้วใช่ไหม แต่ผมจะบอกว่าอ๋อมันก็ถูกส่วนหนึ่งแหละ แต่มันจะมีบางสถานการณ์เช่นอย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับ diff lock เราอยู่ล้อข้างไหน คู่ไหนหน้าหรือหลังครับ
หลัง
ข้างหลังใช่ไหมตอนนี้ล้อข้างหลังเรานะครับอยู่บน roller สมมุติว่าติดหล่มที่มันลื่นมากๆเลย ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ คู่หลังนะครับ แล้วขณะเดียวกันล้อคู่หน้ามีอยู่ข้างหนึ่งอีกที่อยู่บนถนนที่ลื่นนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ instructor นัทพร้อมเนาะเดี๋ยวขอเริ่มจาก
ค่ะ
2H ก่อนนะครับ โอเค 2H ครับ
ถ่ายเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูจะไล่ไปตั้งแต่ 2H ครับทั้ง 3 ล้อนะครับ มันหมุน
อืม
แต่ล้อฝั่งนี้นะครับ ล้อหน้าซ้ายฝั่งนี้
แต่ด้วยการถ่ายเทกำลัง
มันก็ยังไม่หมุนนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปคู่หน้าก็มีเฟืองท้ายเหมือนกัน
นะครับ มันจะไปล้อ ที่ โหมด free link นะครับมันจะถ่ายเทกำลังไป
นะครับแต่พอนี้มันมีข้างหนึ่งที่มันลื่นในข้างที่ลื่นมันจะหมุนอยู่อ้าว
ที่ เข้าแบบปกติเลยนะ
4S แล้ว 4L ดูครับ 4L เปล่าๆก่อน
อันนี้เข้า 4L เปล่าๆนะ
อันนี้ CL
อันนี้ไม่
ไม่ใช่ตัว
มีลานะครับ คือระบบขับเคลื่อนล้อปกติเลย
อันนี้คือ rough terrain นะครับอันนี้คือ rough terrain
ก็ยังไม่ไปใช่ไหม
เห็นไหมครับ เพราะที่มันไม่ไปเพราะว่า
เร่งแล้วก็ยังไม่ไป เพราะอะไร
เริ่มละเริ่มละ
กำลัง
4S กับ 4L มันไม่ได้ต่างกันในส่วนของระบบขับเคลื่อนเลย ที่มันต่างกันคือเรื่องของอัตราทดเกียร์นะครับ
อื
อัตราทดเกียร์
ม
นะครับ ทีนี้เราขอลองท่าไม้ตายที่ 1 ครับ Diff Lock ครับ
Diff Lock
4L Diff Lock เนาะ
คือจะใช้ diff lock นะครับ
โอเค
4L Diff Lock
แต่ว่าใช้ diff lock เป็นแบบ CL
4L Diff Lock ครับล้อหลังตอนนี้เข้าแล้วเนาะ
ใช่
ล้อหลัง diff lock เข้าแล้วล้อหน้าหมุนอยู่ไปไหมครับ
ไม่ไป
ไม่ไป โอเค ถอด diff lock ออกครับ ต่อไปนะครับเป็นนะครับ
แต่ที่ล็อก
Rough Terrain Mode ท่าไม้ตายที่ 2 ของเรา โอเคครับ Rough Terrain Mode ท่านที่อยู่ข้างหน้าระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะพุ่งไปข้างหน้านะครับ
ละ
โอเค Rough Terrain Mode พร้อมไปเลยครับ
อันนี้คือ สื่อเข้ามาตัดคือเราขยับปุ๊บก็ ได้คือ เดี๋ยว
เริ่มขยับแล้ว เริ่มขยับแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันบังคับล้อครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม
เพราะที่ล็อกมันจะมีแค่ล้อหลังนะครับยังไงถ้าล้อหลัง
ประมาณนี้นะครับ ผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับ พอเราเข้า Rough Terrain Mode ปุ๊บนะครับ ระบบเนี่ยมันจับได้ว่าโอเค3ล้อเนี่ยมันมีการหมุนฟรีนะครับ มันมีล้อหน้าฝั่งซ้ายที่มันไม่หมุน เพราะฉะนั้นมันเลยสั่งเบรกล้อหน้าฝั่งขวา เพื่อให้การกระจายกำลังไปฝั่งนี้มากขึ้นนึกออกไหม ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ต่างกันนะครับตัว Diff Lock เองเนี่ยถ้าเป็น e-Diff Lock เราจะใช้ได้เฉพาะในโหมด 4L เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีความเร็วที่มันจำกัดนะครับในการใช้งาน
Diff lock
แต่สำหรับ Rough Terrain Mode
เออต่ำโอ้
นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง 2S 4S แล้วก็ 4L นะครับ และสามารถใช้ร่วมกับ Diff Lock ก็ได้ หมายความว่าเราเข้า 4L Diff Lock เราสามารถกด RoughTerrainMode ได้นะครับ ถ้าเรากด 4L อย่างเดียวนะครับ กด RoughTerrainMode นะครับ ระบบมันก็จะทำงานทั้ง 4 ล้อ แต่ถ้ากด e Diff Lock นะครับ แล้วกด RoughTerrainMode ล้อคู่หลังนะครับ มันก็เป็นการส่งถ่ายกำลังแบบ 50-50 นะครับ RoughTerrainMode จะช่วยในล้อคู่หน้านะครับ จะช่วยในล้อคู่หน้า โอเคไหม
อืม
ประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการ
ที่ปกติคือ low pressure มา
นะครับ demo นะครับในส่วนของระบบขับเคลื่อน4ล้อของ Isuzu นะครับผมเองก็มั่นใจว่าในส่วนของการเพิ่ม RoughTerrainMode มาใน V-Cross คันนี้ก็จะทำให้ลูกค้าเองเนี่ยนะครับเวลาไปไหนนะครับ ไปเจอทางอุปสรรคที่ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นะครับ ประมาณนี้โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับถ้าเกิดมีคำถามตรงไหนสงสัยนะครับละเอียดนะครับ
ขอบคุณที่ทำสี่ล้อมาก
ผมจะขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องของระบบส่งกำลังของรถยนต์ก่อนนิดนึง นะครับ โดยเฉพาะระบบที่สำคัญที่เกี่ยวข้องก็คือในส่วนของเฟืองท้าย นะครับ มีใครรู้จักเฟืองท้ายไหมยกมือ มีใครไม่รู้จักเฟืองท้ายไหมยกมือครับ
มีใครรู้จัก
ขายรถไม่รู้จักเฟืองท้าย
มีใครไม่รู้จักคนไทยไหมฮะ
รถขับเคลื่อนสี่ล้อมีเฟืองท้ายกี่ลูกครับ
โอ้
รู้จักแต่เงียบกันหมดเลย
เอาไปเป็นคำถามได้เลยนะ
ในรถปกติทั่วไปนะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นปิกอัพอย่าง Highlander นะครับ Spark หรือว่า Space Cab ขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยเฟืองท้ายเราจะอยู่ที่ล้อคู่หลังใช่ไหมครับ นะครับ แต่ถ้าเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ มีลูกหน้าอีกหนึ่งลูกนะครับ มีลูกหน้ากับลูกหลังนะครับ หน้าที่ของเฟืองท้ายคืออะไร
น่า
นะครับหลักๆคือส่งถ่ายกำลังนะครับ
น้ำมันเติมน้ำ
เปลี่ยนแนวของกำลังจากเพลากลางไปล้อซ้ายกับล้อขวานะครับ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือทดกำลังนะครับ มันมีเรื่องของอัตราทด และที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับระบบขับเคลื่อนก็คือ เริ่มจากภาษาอังกฤษก่อน ภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรเฟืองท้าย มีใครรู้ไหม ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นเป็นระบบของเฟืองท้าย เกือบถูกแล้ว limited slip หลังคำว่า limited slip มีคำว่าอะไรครับ differential นะครับเฟืองท้ายภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ไม่เป็น
differential different แปลว่าอะไรครับ
ไปเถอะครับพี่ ใจหาย
แตกต่าง เพราะว่าเวลาเราขับบนท้องถนนทั่วไป นะครับ ล้อมันจะหมุนด้วยความเร็วที่ไม่เท่ากันเสมอ แม้แต่ตอนขับทางตรงนะครับ โดยเฉพาะเวลาเราเลี้ยวเนี่ยนะครับสมมติว่าเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ล้อด้านซ้ายหรือล้อด้านขวา หมุนด้วย ระยะที่มากกว่ากัน เอาง่ายๆเลยสรุปคือล้อที่อยู่ด้านนอกโค้งมันจะหมุนได้ระยะที่มากกว่านึกออกป่ะด้วยรอบที่มันสูงกว่า ถ้ามันหมุนด้วยรอบที่มันต่างกันไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เหมือนตอนเราใส่ diff lock แล้วเลี้ยวครับมันจะขืด
หมุนกัน
นะครับนั่นคือหน้าที่หลักของเฟืองท้ายที่ต้องมีนะครับแต่ด้วยกลไกนี้นะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือพอมีกลไกที่ทำให้มันหมุนด้วยรอบความเร็วที่ต่างกันได้ มันจะเกิดเรื่องหนึ่งก็คือเวลาที่ล้อข้างหนึ่งอยู่บนถนนที่ดีนะครับกับล้ออีกข้างหนึ่งที่มันอยู่บนถนนที่มันลื่นเนี่ยข้างไหนหมุนครับ ข้างที่มันลื่นมันจะหมุนเวลาที่เราติดลมนะครับล้อข้างที่อยู่ในโคลนจะชอบหมุนนะครับสมมติกรณีที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อเนาะนะครับไอ้ล้อข้างที่อยู่บนถนนดีที่เรามันอยากให้มันหมุนมันก็ไม่หมุนสักทีนึกออกไหมเนาะนึกออกนะครับอันนั้นเป็นอาการปกติของเฟืองท้ายทั่วไปมันเลยมีระบบนะครับเฟืองท้ายที่มาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ยกตัวอย่างเช่น Limited Slip Differential นะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ e-diff lock นะครับก็คือ Electronic Differential Lock นะครับโอเคทีนี้ Rough Terrain ทำงานยังไงจริงๆแล้ว Rough Terrain เนี่ยมันคือระบบหนึ่งคล้ายๆกับ ระบบ ESC TCS นะครับพอมันมีเรื่องของการหมุนฟรีของ
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts.
But